เมื่อความโกรธผุดขึ้นในอก เสียงข้างในมักจะโทรเรียกให้ตอบโต้ทันที แต่ถ้าวินาทีนั้นหยุดลงแล้ว รอเพียงลมหายใจสองสามครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่การระเบิด แต่เป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนความร้อนแรงให้กลายเป็นความอบอุ่นของหัวใจ บทนำนี้ต้องการเชิญชวนให้รับรู้ว่า ความโกรธไม่ใช่ศัตรูที่ต้องกำจัด แต่เป็นพลังที่เมื่อรู้จักนำทางด้วยเมตตา จะกลายเป็นเชื้อไฟให้ความกรุณาเติบโต ความโกรธมีที่มาไม่ต่างจากเมฆที่มาบนท้องฟ้า มันมาจากความคาดหวังที่แตกสลาย การถูกรังแก ความไม่ถูกใจในคำพูด หรือการกระทำของผู้อื่น เมื่อไม่ได้รับการยอมรับ หรือเมื่อความหวังผิดหวัง เสียงข้างในจึงโหมกระพือ แต่ถ้าหากเมื่อเมฆมาถึงแล้ว เราหยุดสังเกต ไม่ปล่อยให้สติหลุดไปกับลมพายุ เราจะสามารถเห็นว่าเมฆนั้นผ่านไปได้เสมอ การฝึกเมตตาเริ่มจากการยอมรับความโกรธโดยไม่ตัดสินว่าเป็นสิ่งเลวร้าย เป็นการเปิดพื้นที่ให้ความอ่อนโยนเข้าไปสัมผัสความเจ็บปวดของตนเอง ขยายความให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมตตาไม่ใช่เพียงคำพูดหวานหู แต่เป็นการกระทำที่เกิดจากปัญญาและความเข้าใจ การฝึกเมตตาในชีวิตประจำวัน ประกอบด้วยการหยุดสั้นๆ ระหว่างเหตุการณ์กับปฏิกิริยา การให้ความสนใจกับลมหายใจ การตั้งใจฟังคนที่กำลังเจ็บปวด และการทำสิ่งเล็กๆ ที่ไม่หวังผลตอบแทน เมื่อใครถูกตัดสินหรือถูกว่า การตอบด้วยความกรุณา แม้เพียงคำพูดอ่อนโยน จะเปลี่ยนทิศทางของความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงนี้ต้องฝึก ฝึกจนเป็นธรรมชาติ เมื่อความโกรธเกิดขึ้น จิตที่ฝึกจะถามว่า ตอนนี้ใครเจ็บ ใครกำลังขาด แล้วจะทำอย่างไรให้ความเจ็บนั้นคลายลง ลองฟังนิทานหนึ่งเรื่อง ชายคนหนึ่งมีสวนเล็กๆ เขารักต้นไม้ทุกต้น วันหนึ่ง มีคนมาเดินผ่านสวนและถอนต้นไม้ไปโดยไม่บอก ชายคนนั้นโกรธมาก เขาตามไปจะเอาคืน แต่เมื่อได้พบกับคนที่ถอนต้นไม้